เงินฝากสกุลดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นถึง 23% นะครับนับตั้งแต่ช่วงที่มีสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งเงินก้อนนี้เป็นเงินที่อยู่ในไทยที่เพิ่มขึ้นนี่แหละครับทำให้ปัจจุบันนี้เรามีเงินดอลลาร์ในประเทศไทยสูงถึง 16 ล้านล้านเหรียญสหรัฐคำถามคือว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เงินฝากสกุลดอลลาร์ในไทยเติบโตได้ขนาดนี้ ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้ใน Summary Reporters ครับ ผมต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่าที่มาของอัตราดอกเบี้ยสูงปรี๊ดเนี่ย เล่าแบบสั้นๆ recap ง่ายๆเลยก็คือว่าตั้งแต่ที่มีสงครามรัสเซียยูเครนนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ครับช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีเรื่องของใช้คำว่ามันเป็นเกมการต่อรองอ่ะคุณรัสเซียเขาก็มีน้ำมันใช่ไหมยูเครนเขาก็มีข้าวสาลีไปไปมาๆเนี่ยมันต่อรองกันไปต่อรองกันมาไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าสงครามมันทำให้เกิดการต่อรองทางด้านเศรษฐกิจครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้สิ่งที่มันต่อรองทางด้านเศรษฐกิจนี่แหละครับมันส่งผลกระทบต่อคนทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงดการส่งออกน้ำมันปุ๋ยก็ไม่มีการส่งออกอีกเรื่องข้าวสาลีที่ทำให้ปัจจัยการผลิตมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่องนี้ครับทำให้เจอโรมพาวเวลเนี่ยออกมาตัดสินใจนะครับว่าเรื่องที่จะขึ้นดอกเบี้ยที่จะหยุดเงินเฟ้อหลักการของเขาง่ายๆครับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อดึงเงินออกจากระบบและทำให้เงินในระบบขาดไปและมันจะเป็นการดึงเงินเฟ้อดึงเงินที่มันสูงลิ่วเนี่ยลงมานั่นเอง สิ่งหนึ่งที่บอกก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหลายคนก็บอกว่าอุ้ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายมันมีแต่เรื่องเสียหรือเปล่าคุณไกด์ผมอยากให้มองเป็น2ฝั่งครับว่าอัตราดอกเบี้ยจริงๆแล้วมันมีดอกเบี้ยอยู่2ส่วนครับคืออัตราดอกเบี้ยเงินฝาก และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ถามว่าถ้าในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นคนที่เป็นหนี้เนี่ยน่าจะดูแบบครั่นเนื้อครั่นตัวเนาะเพราะอยู่ดีๆเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นเป็นหนี้จ่ายเท่าเดิมมันตัดต้นน้อยลงครับแต่ไอ้เงินก้อนนี้มันกลับกลายเป็นสวรรค์นะของคนที่มีเงินฝากเพราะอยู่ดีๆไม่ต้องทำอะไรเลยเราได้ดอกเบี้ยเงินฝากที่สูงขึ้นนี่คือหนึ่งที่มาของดอกเบี้ยนะครับแต่ คำถามก็คือว่า แล้วดอกเบี้ยที่เขาจ่ายในไทยเนี่ยเขาจ่ายสูงขนาดไหนผมบอกแบบนี้ครับว่าในประเทศไทยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสกุลต่างประเทศในไทยนะครับมีการจ่ายผลตอบแทน 4-5% ต่อปีแต่อย่าลืมครับว่ามันก็มีอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ช่วงเวลานี้เนี่ยเหล่าบรรดาธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยทั้งในไทยและก็ต่างประเทศที่มีสาขาในไทยเนี่ยนะครับออกบัญชีเงินฝากสกุลเงินต่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นประเด็นคือแบบนี้ครับว่าถ้าเป็นเงินฝากสกุลเงินบาทและฝากในไทยเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมของ FIDF ครับซึ่งเป็นกองทุนที่คอยไปจุนเจือในช่วงที่มันมีวิกฤตต้มยำกุ้งตั้งแต่ปี 40 นะครับซึ่งมันจะตัดอยู่ที่ 0.46% แต่ ถ้าเป็นกรณีของเงินฝากสกุลต่างประเทศเนี่ยมันจะไม่ต้องเสีย 0.46% เพื่อเข้า FIDF นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยมี 2 สาเหตุครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เพิ่มขึ้นสูงจากทางฝั่งสหรัฐ พร้อมกับเงินก้อนนี้ถ้าเป็นเงินฝากสกุลเงินต่างประเทศ ก็จะไม่ต้องเสีย FIDF ให้กับแบงก์ชาตินั่นเองครับ มาถึงตรงนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้คุณไกด์พูดว่าเป็นเงินฝากบัญชีสกุลเงินต่างประเทศแล้วมันคืออะไร ผมเท้าความให้กับคุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆก่อนว่าถ้าพูดถึงบัญชีเงินฝากอะครับ ถ้าแบ่งเป็นประเภทของการฝากเนี่ย เราเคยได้ยินแต่ออมทรัพย์ ฝากประจำ หรือรูปแบบใหม่ที่มันเกิดขึ้นในการไฮบริดกันระหว่างเงินฝากประจำที่สามารถถอนได้แบบออมทรัพย์ ถูกต้องไหมครับ เราเคยได้ยินอยู่แค่นี้จริงๆ แต่ถามว่ามันมีรูปแบบการจำแนกประเภทอีกหนึ่งรูปแบบครับ คือแบ่งตามสกุลเงินที่รับฝากครับเรื่องราวแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยคุ้นชินถูกต้องไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เงินบาทฝากเงินบาทในประเทศไทยที่ใช้เงินสกุลเงินบาท อันนี้นะครับเขาเรียกว่า local currency deposit หรือว่า LCD อันนี้ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ แต่มันมีเงินฝากอีกประเภทหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่มันมีอยู่จริงๆครับ นั่นก็คือ foreign currency deposit ตัวย่อคือ FCD พูดง่ายๆก็คือว่าคุณจะฝากเงินสกุลอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงินสกุลเงินบาทในประเทศไทยครับ เช่น ถ้าคุณอยู่ไทยฝากเงินบาทนั่นคือ local currency deposit แต่ถ้าคุณอยู่ประเทศไทยฝากเงินดอลลาร์ฝากเงินยูโรฝากเงินเยนหรือฝากเงินหยวน อันนี้แหละครับต้องใช้บัญชีที่เป็น FCD ในการรับฝากนั่นเองครับ คำถามก็คือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเงินฝากที่เป็นสกุลเงินบาท กับเงินฝากที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐในไทย มันเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน ผมบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ถ้าให้เทียบกันด้วยจำนวนเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีเงินฝากสกุลเงินต่างประเทศ และมันสเกลเท่ากับเงินฝากสกุลเงินบาทถูกต้องไหมครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้เงินสกุลเงินบาท ในการซื้อการขายการรับการจ่ายเป็นสกุลเงินหลักอยู่แล้ว แต่ผมจะเทียบเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับว่ามันมีการเพิ่มขึ้นอย่างนัยสำคัญ สมมุติเอาง่ายๆแบบนี้ครับว่าถ้าคุณมีเงินบาทเป็นเงินบาทนะครับและฝากในไทย อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่จะได้นะครับมันมีโอกาสที่มันจะไปแตะอย่างดีที่สุดก็เป็นเงินฝากประจำที่อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 3% ต่อปี แต่ถ้าเป็นบัญชี FCD หรือบัญชีเงินฝากสกุลเงินต่างประเทศอย่างที่ผมได้พูดไปครับว่า มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสูงถึง 5.5% ต่อปี มันมีโอกาสถึงขั้นนั้นเลยนะครับมันเลยทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐมันเลยสร้างแรงดึงดูดนี่แหละฮะที่ทำให้คนเนี่ยอยากมาเปิดบัญชี FCD ที่มากขึ้น เพราะเงินก้อนนี้ธนาคารในไทย หรือธนาคารที่มีสาขาในไทย เปิดปั๊บระดมเงินสกุลเงินดอลลาร์และก็เอาไปลงทุนในพันธบัตรสหรัฐก็มีหรือลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่ได้ผลตอบแทนสูงจากอานิสงส์ของเฟดก็มี จริงๆแล้วเราต้องมาเทียบกันในส่วนของบัญชีเงินฝากสกุลเงินบาทและสกุลดอลลาร์สหรัฐครับเรามีข้อมูลอัปเดตนะครับจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยครับพบออกมาแบบนี้ครับผมไล่ทีละสกุลเงินนะถ้าเริ่มจากสกุลเงินบาทในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ครับเงินฝากของไทยเนี่ยจริงๆแล้วคนไทยใช้เงินสกุลเงินบาทนะครับทำให้จำนวนเงินฝากของไทยมันเยอะอยู่แล้วมันอยู่ที่ 15.69 ล้านล้านบาทแต่พอผ่านมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ได้ข้อมูลล่าสุดจากทางแบงก์ชาติคือช่วงพฤศจิกายนปี 66 ครับเงินฝากของไทยอยู่ที่ 16.07 ล้านล้านบาทถ้าดูแล้วในแง่ของการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่มากนะครับมันแค่เพิ่มขึ้นแค่ 2.5% แต่ทีนี้ผมอยากให้ดูในจุดที่เป็นของเงินฝากดอลลาร์สหรัฐครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 65 ครับช่วงนั้นเนี่ยปูตินกดบึ้มใหม่ๆใช่ไหมครับเงินฝากในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในไทยก็เยอะอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 13.05 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยพอเกิดสงครามแล้วเฟดก็มีการขึ้นดอกเบี้ยมาเรื่อยๆจนทำให้ข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2566 พบว่ามีเงินฝากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในไทยสูงถึง 16.08 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบแล้วมันเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นถึง 23% เลยครับ หมายความว่าเงินก้อนนี้ถ้าเทียบกับเงินบาทมันอาจจะไม่ได้สูงครับแต่ถ้าคนที่มีเงินเย็นๆตุงๆกระเป๋าเขาพร้อมจะโยกเงินก้อนนี้มาบัญชี FCD เพื่อรับผลตอบแทนที่มากกว่าคุณกายพูดมาขนาดนี้แล้วโอ้โหข้อดีก็มีแบงค์หลายๆแบงค์พร้อมจะอ้าแขนรับเงินดอลลาร์มาหาฉันพร้อมเลย 5% 5.5% สำหรับตัวอัตราดอกเบี้ยนะฮะ แล้วมันมีข้อควรระวังไหมคำตอบก็คือมันมีครับผมไม่ได้มาอวยไส้แตกนะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วผมกำลังจะพูดถึงเหรียญอีกด้านหนึ่งของบัญชี FCD ครับเนื่องจากว่าการฝากเป็นเงินดอลลาร์ถูกต้องไหมครับผลตอบแทนที่ให้ไอ้5 ถึง 5.5% ก็เป็นดอลลาร์ ถ้าคุณใช้เงินสกุลดอลลาร์ในประเทศไทยเรื่องนี้คงไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าคุณกำลังจะใช้เงินบาทในไทยเรื่องนี้แหละครับมันคือความเสี่ยงอันที่1ครับและเป็นความเสี่ยงที่มันส่งผลต่อผลตอบแทนที่คุณจะได้ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับสมมุติว่าถ้าคุณได้ผลตอบแทน 5% แต่คุณต้องแปลงเงินก้อนนี้มาเป็นเงินบาท กรณีที่เงินบาทแข็งค่าครับหมายความว่าจาก1ดอลลาร์เป็น30บาทกลายเป็น1ดอลลาร์เหลือ25บาทสมมุตินะฮะ มันกลายเป็นว่ามันแลกออกมาเป็นเงินบาทได้น้อยลงครับมันเลยทำให้ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันก็อาจจะต่ำกว่า 5% ถูกต้องไหมครับนี่คือความเสี่ยงที่อาจจะได้ผลตอบแทนลดลงในกรณีที่แปลงมาเป็นเงินบาทแต่อย่าลืมว่านอกจากความเสี่ยงที่จะได้รับผลตอบแทนที่น้อยลงมันก็มีโอกาสที่ได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เงินบาทมันอ่อนค่าก็คือจาก1ดอลลาร์เป็น30บาทกลายเป็น1ดอลลาร์เป็น35บาทสมมุตินะครับคุณก็จะมีโอกาสที่ได้รับผลตอบแทนมากกว่า 5% ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว มัน key สำคัญคือว่าวันที่คุณเอาเงินเข้าไปฝากเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนมันเท่าไหร่ และวันที่คุณได้รับผลตอบแทนพร้อมกับเงินต้น และคุณจะถอนออกมาอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วอัตราแลกเปลี่ยนนี่แหละครับจะเป็น game changer ของผลตอบแทนที่อาจจะทำให้คุณได้มากขึ้นหรือน้อยลงนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Summary Reporters นะครับสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆได้ในทุกช่องทางของ Reporters Journey ติดตามได้ในคลิปต่อไปว่าไกด์จะเอาการเงินอะไรมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ